เอาแล้วครับก็จะกลับสวัสดีกันเช่นเคยครับอยู่กับผมกันเช่นเคยกับ EstLenRai ครับเราอยู่ในรายการที่คือเกมดีเกมแท้เกมแจกฟรีมีในโลกครับตอนนี้กับผมกับเกม Daemon X Machina นะครับซึ่งเป็นเกมที่แบบว่าโอ้โหได้รับความนิยมอยู่นะ การันตีได้ครับจากผู้ใช้งานครับแง่บวกเป็นอย่างมากนะครับโอ้โหแล้วก็เป็นผู้สร้างจากมาเวลานะครับซึ่งเป็น สร้าง SOS หรือ Story of Season นั่นเองนะครับโอเคไปดูกันเลยครับแง่บวกเป็นยังไงโอ้ดีครับเกมนี้มีงบจัดเลยครับสนุกแน่นอนคุ้มค่าที่ซื้อผมให้9เต็ม10โอ้โห สำหรับคนที่เคยซื้อชอบหุ่นยนต์ครับแนะนำเกมนี้เลยโอเคครับงั้นเราไปดูวิธีการรับกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงยุทธการแจกรางวัลหรือว่าแจกเกมด้วยนะครับโอเคครับ รับฟรีตอนนี้นะครับ Daemon X Machina ครับจาก Epic Game นั่นเองครับใครยังไม่มี Account ก็สมัครแล้วก็ล็อกอินเข้ามาได้เลยนะครับจากนั้นนะครับให้เราเลื่อนมาตรงนี้ครับเลื่อนมาตรงนี้ที่พี่กดตรงนี้ก็ได้มั่งกดโฆษณาไปไหมอ้าวโอเคไปเหมือนกันครับถ้าเราเกิด แต่ถ้าใครไม่เห็นก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมานี่ครับ เอานะ เลื่อนลงมานี่เขาก็จะเจอแล้วครับนี่ไงครับเกมฟรีนะครับฟรี Daemon X Machina นะครับถึงวันที่3กุมภาพันธ์นั่นเองครับเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนี่ครับเราก็จะเจอกับเนี่ย กำลังลดราคาอยู่นั่นเองนะครับก่อนที่เราจะเพิ่มกันขอดูส่วนเสริมเงินเกม DLC มีแน่นอนนะครับโอเคนะครับโอเคอย่างไรก็แล้วแต่ครับในส่วนเริ่มต้นนะครับใครที่อยากได้ลองไปสัมผัสกันครั้งแรกก่อนนะครับเราก็สามารถที่จะนี่ไงกด download ฟรีได้เลยครับผมจะลองกด download ให้ดูนะครับ กำลังโหลดรายการเมื่อเราโหลดรายการสั่งซื้อของคุณมาเรียบร้อยนะครับก็จะมีรายละเอียดออกมาจากนั้นนะครับคลิกทำการสั่งซื้อก็จะพบส่วนลดจาก570จากราคา579 บาทครับเราได้รับ0บาทนั่นเองนะครับจากนั้นครับสถานะก็จะเปลี่ยนเป็นอยู่ใน library ของเราครับลองคลิกไปที่ library ครับ จากนั้นครับผมอยาก search หา keyword นี่ไงครับ Daemon X Machina นะครับเราลองกดติดตั้งไปครับ ก็สามารถตรวจติดตั้งได้สำเร็จนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ